พวกบัส
มีอันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม
โอเคไหม
อร่อยชาจริง อืมข้าวหน้าเนื้อกับข้าวหน้าเปล่าข้าวหน้านะ
โอเคเอาทั้งคู่เลย ครับ
ในเบกิน
ตอนนี้พวกเรานะครับก็อยู่ที่
ตลาดมืด
ที่ไหนลูกตลาดมืดนะลูก เรามาเรามาดูขึ้นเวทีแต่ว่าไฟ ดับน้ำหม้อแปลงหม้อแปลงมันระเบิด
อืม
ก็เลย แก้สินอดแล้วเมื่อกี้นะครับ มาให้ ทำการละศีลอดเรียบร้อย
แพส
แล้วก็
วันแพสแพส
ไปละหมาดมาแล้วก็
อ่า
นี่นะครับโอ้สภาพนะครับก็คือ
น้องซีลูกคุยดีแล้วค่ะ ช่วยดีช่วยดี
อ่าถ้าหากว่าไฟสว่างเดี๋ยวเราก็ คงจะได้ชมกิจกรรมนะครับดีๆจาก
จะเอาอะไรบอลจะเอาอะไรบอลจะเอาอะไร ไฟเดิมติดแล้วไฟเดิมติดแล้ว
ลูกๆนะหลานๆเยาวชนนะครับ นี่ครับมาแล้วครับนี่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 
ลูกเอาอะไรนะ ตลาดอะไรนะ
ตลาดอะไรครับลูก ลูกบอกตลาดอะไรนี่
ตลาด
มืดเหรอ
ตลาดมืดก็
โอ้ยลูกดูเห็นไหมไฟติดแล้วบ้างไหม ไฟเริ่มติดแล้วบ้าง
อืม
โอเคครับผม กินก่อนดีกว่าวันนี้ลูกมีอะไรข้าวหน้าเนื้อ โอ้โห ข้าวหมกหมดไปแล้วครับ
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่นะครับ
มันมีน้ำตาลด้วย
มีน้ำตาลด้วยนี่ไหนโชว์โชว์ก่อน อันไหนขอรู้เลย อ้าวนี่สตรอเบอรี่ที่มีน้ำตาล นี่ไง
ก็มีอันนี้ด้วย
โอ้ นี่ก็ โอ้ยข้าวหน้าเนื้อโอ้ยไส้ย่างด้วยนะครับ
ไส้แย่ง
มีน้ำนะครับวันนี้หิวน้ำก็เลยกินน้ำไปเยอะนะครับ สนุกดีนะครับบรรยากาศอย่างนี้
นั่งลงเดี๋ยวมันพัดลง
ก็ถ้าว่า
เดี๋ยวมันพัดมันเด็กนานยิ่งมามะมันตีมามีเดียวจำได้ไหม
ถ้าว่าพี่น้องมาก็ สนุกเหมือนกันนะครับมืดๆดี